ปลาค่ะ ผู้ใดสนใจอยากได้ปลาเสี่ยมปลาลดเด้อพี่น้องเด้อ สั่งได้เด้อจ้า ปลาเสี่ยมสวยๆเลยจ้า ปลาหลดก็สวยจ้า อันนี้สิเป็นปลาขาวเด้อจ้าพี่น้อง ปลาขาวสวยๆเหมือนกันจ้า ปลาสวยๆเลย
ไปส่งให้
หืม
ไปส่งไปใส่ถุงใส่กระปุก
ผู้ใดอยากได้ปลา ปลาเสียมเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ถุงละครึ่งโลจ้ะ ครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโล ครึ่งกิโล อันนี้ไส้กรอกวุ้นเส้นพี่น้อง เนื้อ เนื้อแดดเดียว ผู้ใดอยากได้เด้อจ้ะ อันนี้ปลาช่อนจ้า ปลาช่อน อันนี้ครึ่งโลเด้อเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ปลาดุกค่ะ ครึ่งโลคือกันจ้ะ ผู้ใดอยากได้สนใจ แอดไลน์เข้ามาได้เด้อจ้า อันนี้ปลาเสียมถุง ถุงน้อย ถุงน้อยก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องย่านกินบ่เบิด ถุงน้อยๆก็ได้ ปลาคอ อันนี้ปลาขาวจ้าพี่น้อง ปลาขาว ปลาขาว อันนี้ก็ครึ่งโลนะคะ ปลาขาว ผู้ใดอยากได้ปลาขาวก็สั่งได้จ้ะ ปลาดุก ถุงละหนึ่งโลนะเนี่ย อันนี้ อันนี้หนึ่งกิโลนะคะ อันนี้ครึ่งกิโล พี่น้องว่าครึ่งกิโลได้หลายบ่ ได้เป็นสิบพุ่นละจ้ะ นี่หนึ่งโล อันนี้ครึ่งโลค่ะ ผู้ใดอยากได้สินค้าตัวใด แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพจได้เด้อค่ะ สินค้าของเพจก็มีหลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กะขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ซอยอุดหนุนจ้า ขอบคุณหลายๆ พี่น้องอยากได้สินค้าตัวใดกะแชทไลน์เข้ามาสอบถามเพจได้ N E N E สองสี่สองสี่ นี่หยังล่ะ เพจก็ลืม ไอ ดี N E N E สองสี่สองหกหนึ่งเก้า แชทเข้ามาได้จ้ะ หรือว่าโทรเข้ามาหาเพจก็ได้ ศูนย์เก้าสองแปดสามแปดสามหนึ่งแปดห้า เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นไส้กรอก ไส้กรอกกินกับข้าวเด้อจ้ะพี่น้อง ไปฮอดพี่น้องแล้วพี่น้องก็พึ่งแดดเด้อจ้า พึ่งแดดแล้วก็มันก็สิกาม พี่น้องก็เอามาทอดกินจ้า เนื้อแดดเดียว อันนี้ถุงละครึ่งกิโลนะคะ ถุงละครึ่งโลเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ พี่น้องเอาไปพี่น้องก็สะดวกก็ทอดกินเลย แกะทอดกินที่ละครึ่งถุงจ้ะ ปลาเสียม แห้งแล้วเด้อนี่จ้ะพี่น้องจ้า รับรองอร่อยจ้า ปลาเสียมแค่ขายดีดี พี่น้องอยากได้พี่น้องกะ แชทเข้ามาสอบถามเพจได้เด้อค่ะสินค้าของเพจก็มีหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวไส้กรอกเอ่อแหนมปลาร้าสับ ปลาส้มเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แอดเข้ามาสอบถามกันได้ไส้กรอกวุ้นเส้นไส้กรอกกินกับข้าวพี่น้องอยากได้สินค้าตัวใดก็แอดเข้ามาได้ส้มปลาตองก็มีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ส้มปลาตอง อันนี้ครึ่งกิโลค่ะอันนี้เป็นปลาเป็นปลาคอเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนปลาคอปลาดุกปลาขาวปลาเสียมพี่น้องถามว่าปลาเสียมกับปลานางมันปลาอันเดียวกันบ่ปลานางมันสิโตยาวๆเด้อจ้ะพี่น้องราคามันสิราคามันสิสูงกว่าปลาเสียม ปลาขนาดปลาเสียมยังซ้ำนี่ปลานางสิซ้ำใดพี่น้องคิดเบิ่งนี่ แต่ว่าแซ่บคือกันจ้ะแซ่บคือกันกรอบคือกันทอดกรอบๆทอดเหลืองๆเด้อจ้ะพี่น้องกินกับข้าวกินกับตำบักหุ่งข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็แซ่บจ้ะปลาดุกนี่ ปลาดุกนี่มีแจ่วจักหน่อยเนาะกินแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า เพชรกับตากปลาเดี๋ยวมือเอ่อมื้อนี้มันตากบ่ทัน มันตากบ่ทันอ่า สองสามเจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นเพชรก็สิส่งส่งใหม่ส่งอีกสองสามเจ้าเนาะแต่ว่าอ่าทั้ง มื้อวานนี้เพชรไปส่งของแล้วมันนี่มันมีทาง ทางพุ่นละทางชลบุรีทางพุ่นละมันส่งบ่ได้เพราะว่าแฟลชบ่มี เพชรก็ต้องไปส่งเคอรี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพชรก็ต้องไปส่งเคอรี่ เฮาก็ต้องหาด้านโดนส่งให้ลูกค้าจนได้แล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องอยากได้พี่น้องก็สั่งไปเด้อจ้า ปลาเสียมปลาเสียม เอาไปทอดกรอบๆกินได้ทั้งหัวจ้ะพี่น้องจ้า ถุงน้อยก็มีเด้อจ้ะนี่ พี่น้องเอาไปลองซิมมันก่อนถุงน้อยก็ได้จ้ะนี่ ถุงน้อยๆนี่ บ่น้อยดอกใหญ่เด้ใหญ่กว่ามือไปอีก
นี่นอนหมดเลย
ไปทอด ปลาดุก ปลาดุก ครึ่งกิโลก็ได้โอ้ได้เป็นสิบพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหุ่นได้สิบกว่าตัวพุ่นละ ทอดได้หลายข้าวอยู่ดอก ปลาช่อนเหมือนกันค่ะ ปลาช่อนแห้ง แซ่บอยู่เด้พี่น้องแซ่บผู้ใดมัก เฮาเอาไปเก็บไว้โดนก็ได้ เฮา เฮาอยู่หออยู่หยังเฮาก็เก็บไว้โดนก็ได้นี่ ทอดสู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องกินนี่ สั่งโลนึงก็ได้นี่จ้ะ โลนึงก็ได้หลาย ได้หลายอีหลีเด้พี่น้องปลาดุก สั่งเข้ามาโลดจ้ะ ศูนย์เก้าสองแปดสามแปดสามหนึ่งแปดห้าเด้อจ้าพี่น้องจ๋าหรือว่า N E N E สองสี่สองหกหนึ่งเก้าละ ไอ ดี ไลน์แพ้เนาะ ไอ ดี ไลน์แพ้แล้วก็อ่าเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวแพ้ก็ยังตากยังเฮ็ดคือเก่าเด้อจ้าผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้จ้าอันนี้ปลาปลาขาว ปลาขาวจ้าพี่น้องจ๋า ผู้ใดเอาไปทอดกินก็ตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อนี่ปลาขาวนี่ ปลาขาว บ่ว่าสิเป็นปลาหยังก็แซ่บคือกันจ้ะพี่น้องมันสิมีความแซ่บแตกต่างกันไปเนาะความแซ่บแตกต่างกันไป ปลาขาวมันก็กินกินได้กินได้เบิดคือกันแต่ว่าปลาปลาดุกปลาค่อนี่ก็ต้องมีก้างปลานี้ ปลาเสียมนี่กินได้เบิดโตปลาเสียมกับปลานางปลานางมันสิเป็นตัวยาวๆเด้อพี่น้องอันนี้ปลาปลาเสียมจ้า กินได้เบิดโตกินได้เบิดหัวกินได้เบิดเบิด ทอดกรอบๆทอดกรอบๆบ่ายข้าวเหนียวห่อไปเฮ็ดงานก็ได้เด้อนี่จ้ะพี่น้องจ๋าห่อไปเฮ็ดงานก็ได้ทอดแล้วก็ห่อไปเฮ็ดงานทอดปลาปลาดุก มีแจ่วปลาแดกสั่งแจ่วปลาแดกก็ได้จ้ะเอาไปกินหม้องเฮ็ดงานก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ละสินค้าของแพรก็สิมีสิมีจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องอยากได้ตัวใดสินค้าอันใดพี่น้องก็แชทเข้ามาสอบถามแพรได้เด้อสอบถามได้จ้าบ่ซื้อบ่หาก็บ่ว่าสิซื้อตอน add ไลน์เข้ามาไว้สิซื้อตอนใดก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่พี่น้องซื้อที่พี่น้องซอยอุดหนุนแพรให้มีแพรเลยมีรายได้เนาะจ้ะพี่น้องก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้แพรก็สิขอตัวไปส่งของก่อน เนาะจ้ะพี่น้องเนาะไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า